ถ้าเราสามารถหลีกเลี่ยงสงครามใหญ่ๆได้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดี แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องระบบ hegemony ของอเมริกาเนี่ยมันกำลังจะล่มสลาย ยุโรปเองก็ชักจะไม่เชื่อใจสหรัฐอาจจะหันช่องทางมาติดต่อตรงกับจีนก็ได้
ครับ อืม
อเมริกาก็ต้องแสดงฤทธิ์เต็มที่ใช่ไหมเพราะว่าเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอ่ะถ้าเขาไม่แสดงอย่างนั้นเนี่ยผลประโยชน์ก็จะเสีย แต่ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาได้ผลประโยชน์มากมาย เพราะว่าความที่เขาเป็นเจ้าโลก และวิธีการของเขาเนี่ยมันก็ไม่สวยก็คือการไปสร้างสงครามให้เกิดในที่ต่างๆ
อืม
เป็นนักค้าสงครามเพราะว่าเขาขายอาวุธ อเมริกาเองเนี่ยมีฐานทัพอยู่ทั่วโลกเนี่ยแปดร้อยกว่าแห่ง มันก็แสดงถึงอเมริกาเองเนี่ยมีจุดประสงค์จะใช้กำลังอำนาจทางทหารเนี่ยไปกดดันประเทศอื่นเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของตัวเองใช่หรือไม่ ที่สีประกาศนี่คือการปฏิวัติโลก ซึ่งจะเป็นเต็มไปด้วยความเสมอภาคการแบ่งปันผลประโยชน์
อืม
และการใช้กระบวนการทางผู้ภาคีในการแบ่งปันผลประโยชน์ จีนก็เจตนานะแล้วก็รวมทั้งมหาอำนาจอีกสองประเทศก็รัสเซียกับอินเดีย ก็ต้องการทำให้เห็นถึงความสามัคคี เพราะว่าโมดีจูงมือกับปูตินเข้ามาเลย แล้วก็เข้าไปทักสีจิ้นผิง แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกัน คือฝ่ายตะวันตกหรืออเมริกาดูแล้วก็คงคงหนาวเหมือนกัน
อยากให้อาจารย์พาเราไปเริ่มต้นที่จีนก่อนนะครับ เทียนจินครับอาจารย์ มันเป็นงาน โอ้โห ยิ่งใหญ่แสนยานุภาพของจีนเนี่ยก็มีการแสดงออกมาผ่านพาเหรดต่างๆนะครับ แล้วก็แน่นอนโลกก็จับตาดูการที่ผู้นำหลากหลายประเทศเนี่ยไปรวมตัวกันที่ประเทศจีน แล้วจับตาดูการร่วมมืออย่างใกล้ชิดของจีน อินเดีย แล้วก็รัสเซีย ในมุมของอาจารย์ อาจารย์เห็นอะไรบ้างครับอาจารย์
มันความจริงอีเวนท์ที่จีนเนี่ยมันมีสองอีเวนต์ด้วยกัน อีเวนต์หนึ่งก็คือ สามสิบเอ็ดหนึ่ง นะครับ คือการ การประชุมสโก แล้วก็วันที่สามคือการประกาศการยุติสงครามโลกครั้งที่สอง นั่นคือสงครามระหว่างจีนกับญี่ปุ่นกับญี่ปุ่นนะครับ อันนั้นเป็นสอง สองอีเวนต์ติดต่อกัน ตอนโชว์แสนยานุภาพนะ คือวันที่สามนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ แต่วันที่สามสิบเอ็ดและหนึ่งเนี่ยก็ประชุมสโกซึ่งต้องเข้าใจว่าสโกคืออะไร คือสโกเป็นข้อตกลงเรื่องของความมั่นคง ในภูมิภาค
ครับ
ซึ่ง ซึ่งจะมีประเทศส่วนใหญ่ก็คือประเทศทางเอเชียกลาง นั่นก็คือมีทั้งอุซเบกิสถาน คาซัคสถาน ตาจีกิสถาน คีร์กิสถานนะครับ แล้วก็ครับ แต่ว่าเติร์กมานิสถานไม่ได้ร่วมนะครับ ทาจิกิสถานด้วยครับ ก็มี แล้วก็มีจีน ครับ มีรัสเซีย ต่อมาก็มีสมาชิกเพิ่มเติมคืออินเดีย ปากีสถาน อิหร่านนะครับ กลุ่มภูมิประเทศนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการ เป็นข้อตกลงความร่วมมือทางด้านความมั่นคง ครับ
อืม
ซึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเรามองในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์แล้วแล้วก็ ประเทศสถานสถานที่ผมพูดถึงนั่นน่ะ ก็คือสิ่งที่ ท่านเซอร์แมคคินเดอร์นะครับท่านท่านที่เป็นปรมาจารย์ด้านภูมิรัฐศาสตร์ท่านบอกว่าตรงนั้นน่ะก็คือใจโลก นะครับเพราะมันเป็นตัวเชื่อมต่อนะครับระหว่างแผ่นดินใหญ่ ไปถึงทั้งทวีปแอฟริกาและทวีปยุโรปนะครับเพราะงั้นเป็นจุดสำคัญ มันก็เลยมีการประชุม เวลานี้ก็ก็มีการ ต่อสู้กันนะครับในในในทางไม่ว่าจะใช้กำลังหรือการการแทรกแซงหรือการแทรกซึมต่างๆเพราะงั้นจีนก็ต้องการกระชับ เอ่อไอไอ ความมั่นคงตรงนี้ให้อยู่เพราะถ้าไม่งั้นมันกระทบถึงความมั่นคงของจีนด้วยนะครับเพราะอย่าลืมว่าประเทศสถานสถานเหล่านี้ มันอยู่ติดกับซินเจียงอ่ะ ไม่งั้นถ้าถ้าถ้าเกิดเกิดความไม่มั่นคงมันลุกลามมาเนี่ย มันก็จะไปกระทบต่อความมั่นคงในซินเจียงแล้วก็จะลามไปถึงจีนด้วยครับ ภาพวันนั้นเนี่ย ความจริงก็จีนก็เจตนานะที่จะแล้วก็รวมทั้ง มหามหาอำนาจอีกสองประเทศก็คือรัสเซียกับจีนไอ้กับรัสเซียกับอินเดีย ก็ต้องการทำให้เห็นถึงความสามัคคีเพราะว่าโมดีจูงมือกับปูตินเข้ามาเลย แล้วก็เข้าไปทักสีจิ้นผิงนะครับเข้าไปตรงกลางแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกัน ซึ่งเป็นภาพที่ที่ที่เรียกว่าฝ่ายตรงข้าม คือฝ่ายตะวันตกหรืออเมริกาดูแล้วก็คงคงหนาวเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ก็ ก็เป็นการตั้งภาพนะแต่ว่าก็ก็ชัดเจนว่าอินเดียตอนนี้จะตกล่องป่องชิ้นละ นะครับ อ พอพอพอภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยทรัมป์ก็เริ่มให้สัมภาษณ์มาเขียนในใน Truth Social ของเขา บอกว่าเนี่ยอินเดียจะยอมละที่จะให้ อเมริกาสามารถส่งสินค้าเข้าไปขายในอินเดียได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็พยายามพยายามจะมาเตาะกลับเนาะทั้งที่ก่อนหน้านี้ซัดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น อินเดียมาคราวนี้ก็แสดงท่าทีแข็งขันและก็พร้อมร่วมมือกับจีน แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่ตรงที่สีจิ้นผิง
ครับ
ประกาศนอกจากภาพที่เห็นนี่นะครับคือร่วมมือกันสามมหาอำนาจซึ่ง ซึ่งถ้าเขาแผ่กันจริงๆแล้วร่วมมือจริงเนี่ยมันจะทำให้ อีกองค์กรหนึ่งเข้มแข็งขึ้นอีกมากเลยก็คือบริกส์ นะครับเพราะบริกส์เนี่ยเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะครับสโกในความร่วมมือทางความมั่นคง มันก็โยงกันอยู่นะเพราะว่าสมาชิกมันมันสอดรับกัน แต่ไฮไลท์สำคัญคือการประกาศของสีจิ้นผิง เรื่องของการที่จะมี New New World Order คือ New World Order ใหม่ไอ้อันเก่าที่สหรัฐประกาศเนี่ยมัน
ระเบียบโลกใหม่
เอ่อ ใช่ ก็คือระเบียบโลกใหม่ใช่ไหมซึ่งอันเก่าที่ที่อเมริกาใช้อยู่เนี่ยมันมันหมดยุคแล้วถือว่าเป็นอย่างนั้น นี่คือการประกาศการปฏิวัติโลกเลยผมว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วที่สำคัญประเด็นก็คือ
อืม
คือเมื่อกี้อย่างที่คุณนิวก็เกริ่นมาแล้วนั่นก็คือว่าการเน้นเรื่องความร่วมมือและให้ความเท่าเทียม ความสมานฉันท์กันในความเท่าเทียมการประชุมก็ต้องผ่านระบบของพหุภาคีทำไมระบบพหุภาคี เพราะว่าถ้าไอ้ bilateral เนี่ยประเทศใหญ่กว่ามันก็ได้เปรียบประเทศเล็กเนี่ยเจรจากันมันก็ต่อรองกันไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นจุดที่อเมริกาคือแหกวงล้อมออกมาเดิมเรามี ดับเบิลยู ที โอ ใช่ไหมประชุมเราก็ใช้ ดับเบิลยู ที โอ อเมริกาก็ไม่ได้ดังใจสุดท้ายอเมริกาบอกไม่ได้ต้องมาเจรจา bilateral แล้วพอยังไม่ได้ผล อเมริกาทำไงอเมริกาก็เลยเล่นเล่นอะไรภาษี ศุลกากรนะครับอันนี้เพื่อแสดงให้เห็นแต่การใช้อำนาจบาตรใหญ่นะมันเท่ากับไปไล่ประเทศต่างๆที่เขามีผลกระทบเนี่ยให้เขาไปรวมกันอ่ะเขาก็ยิ่งรวมมากขึ้นบริกก็ยิ่งเข้มแข็งมากขึ้น โดยอินเดียก็ไปสนับสนุนบริกเต็มที่และอินเดียก็มาประชุมสโกเพื่อให้เห็นว่า ฉันไม่ฉันก็ไม่กลัวนายอ่ะใช่ไหมก็จับมือกันแล้วอย่าลืมว่าเฉพาะประชากรจีนกับอินเดียบวกกันเข้าไปเท่าไหร่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้านใช่ไหม
ครับ
มหาศาล แล้วก็ยังมีรัสเซียซึ่งก็มีพระ
โลกอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่
อืม
นะอันนั้นอันนั้นก็เป็นแสดงที่สำคัญ สิ่งที่ สำคัญที่สุดที่สีจิ้นผิงโฟกัส หลายท่านก็คงจะจะติดตามอยู่เนี่ย ก็คือบอกว่าคนจีนต้องการสันติภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ชักชวนว่าแล้วชาวโลกต้องการอะไร เขาก็อยากเชิญเชิญมาให้ช่วยกันสร้างสันติภาพ นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ถ้าถ้าผมจะให้รางวัลโนเบลเนี่ยอาจจะต้องให้สีจิ้นผิงด้วยมั้งไม่ใช่เฉพาะทรัมป์นะครับเพราะอันนี้เป็นไฮไลท์คือทั่วโลกในเวลานี้อกสั่นขวัญแขวน กลัว
อืม
ว่าจะเกิดสงครามโลกมันกระเทือนนี่ตลาดหุ้นตลาดหุ้นก็ปั่นป่วนกันไปหมดละใช่ไหม
ครับ อืม
เพราะงั้นถ้าถ้าเราสามารถหลีกเลี่ยง สงครามใหญ่ๆได้เนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่ดี และจีนก็ประกาศชัดเจนแต่ในทางปฏิบัติเนี่ย
อืม
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเรื่องที่ จะเรียกอะไรคือ ระบบ hegemony ของอเมริกาเนี่ยมันกำลังจะล่มสลาย อเมริกาก็ต้องแสดงฤทธิ์เต็มที่ใช่ไหมเพราะว่าเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอ่ะ
อืม
ถ้าเขาไม่แสดงอย่างนั้นเนี่ยผลประโยชน์ก็จะเสียแต่ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาได้ผลประโยชน์มากมายเพราะว่าความที่เขาเป็นเจ้าโลก hegemony นะครับอันนี้คือ
ครับ ๆ
คือเรื่องสำคัญที่ที่เราไม่ควรจะมองข้ามเลย แล้ววิธีการของเขาเนี่ยมันก็ไม่สวยก็คือการไป
อืม
สร้างสงครามให้เกิดในที่ต่างๆอย่าลืมว่าอเมริกาเนี่ยเป็นเป็นนักค้าสงครามเพราะว่าเขาขายอาวุธ
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็อเมริกาเองเนี่ยมีฐานทัพอยู่ทั่วโลกเนี่ยแปดร้อยกว่าแห่ง มันก็แสดงถึงถึงว่า อเมริกาเองเนี่ย มีจุดประสงค์จะใช้กำลังอำนาจทางทหารเนี่ยไปกดดันประเทศอื่นเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของตัวเองใช่หรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นเพราะงั้น
อืม
ที่สีประกาศนี่คือการปฏิวัติโลก นะครับคือต้องการให้เห็นว่าเดี๋ยวนี้มีมีระเบียบโลกใหม่แล้วนะ ซึ่งจะเป็นเต็มไปด้วยความเสมอภาคการแบ่งปันผลประโยชน์
อืม
และการใช้กระบวนการทางพหุภาคีในการ แบ่งปันผลประโยชน์กันและก็ไม่คุกคามกันนะครับพร้อมที่จะต่อต้านหากใครมาใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมจีนพร้อมสนับสนุนครับ
ครับผม เรื่องของระเบียบโลกใหม่นี่ภาพมันก็ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับ จากการประชุมแล้วก็ เอ่อ การแสดงแสนยานุภาพของจีนนะ ผ่านทาง สโก เอง แล้วก็การเฉลิมฉลอง Victory Day ของเขาด้วยนะครับ คราวนี้อย่างที่อาจารย์บอกครับ
อืม
เรื่องนี้มันต้องสะเทือนไปถึงสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีความเป็นเจ้าโลกมาก่อนหน้านี้ และแน่นอนว่าเขาคงจะพยายามที่จะยึดให้ ให้เป็น status quo เหมือนเดิม คือ คือยังคงความเป็นสถานะเดิมเจ้าโลกเดิมต่อไปนะครับ อาจารย์คิดว่าปฏิกิริยาของสหรัฐเมื่อมองดูการวาดระเบียบโลกใหม่เนี้ย
อืม
ปฏิกิริยาของเขาจะเป็นอย่างไรครับผม
อ๋อเขาเขาไม่ happy แน่นอนแต่ว่า
อืม
ในช่วงช่วงที่มันมีการประชุมปีอะไรเนี่ยก็มีข่าวลือมาว่าทรัมป์เสียชีวิตใช่ไหมเพราะอยู่ๆก็หายไป หายไปเฉยๆแล้วก็ไอ้ที่มันทำให้คนตกใจก็คือแวนเจดีแวนออกมาประกาศบอกว่าเขาพร้อมที่จะทำหน้าที่แทนทรัมป์ได้ถ้าหากเกิดเหตุใช่ไหมคนก็นึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนหลังก็ออกมาว่าทรัมป์ไม่ได้เป็นอะไรหายไปเฉยๆ
อืม
ขาดการติดต่อก็คือแกแอบไปเล่นกอล์ฟ
ครับ
<laughs> ครับ
<chuckles> ครับผม
แต่ยังไงก็ตามแกก็เริ่มใช่แต่แกแกก็เริ่มเริ่ม
นะครับ ก็เป็น ไป
อะไรละเริ่มตอบสนองในเรื่องกรณีอินเดียนะ พอรู้ว่าผิดพลาดเยอะที่ไปกดดันอินเดียแล้วทำให้อินเดียเดี๋ยวนี้มาเข้าเข้าทางนี้เต็มที่
อืม
มันการกลับจะกลับไปเชื่อมสัมพันธ์ใหม่เนี่ย
ครับ
ไม่รู้จะทำได้แค่ไหนอย่างไร เพราะว่ามันก็เหมือนแก้วร้าวนะอินเดียก็ระแวง
อืม
ว่าเดี๋ยวทำกลับไปกลับมาอย่างนี้อินเดียก็ลำบากนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้อินเดียก็สบายคือซื้อน้ำมันรัสเซียได้อย่างเต็มที่
ครับ
ไปครั้งนี้ก็มีการจับมือ
อืม
ร่วมมือที่จะค้าขายเรื่องน้ำมงน้ำมันเรื่องแลกเปลี่ยน สินค้ากันเรื่องการจัดส่งอาวุธบางอย่างที่อินเดียต้องการนะครับก็มีความร่วมมือกันกระชับมากขึ้น
อืม
ขณะที่
ครับ
จีนก็สร้างสร้างสถานภาพความเป็นเจ้าภาพที่ชัดเจนความเป็นพี่ใหญ่
อืม
ในภูมิภาคนะครับในการซ้อมรบเนี่ยเขาแสดงแสนยานุภาพอย่างชัดเจนว่าเขาพร้อมถ้าหากจะมาใช้กำลังกับเขา
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะงั้น
แล้วอาจารย์คิดว่ามันจะเป็นการผลักดันให้สหรัฐเนี่ยเขาไปพยายามจับมือกับขั้วที่มีอยู่เพื่อให้
แล้วก็
เพื่อให้มันแข็งแกร่งมาต้านทานกับขั้วของจีนไหมครับอาจารย์
คือตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยที่ทำเรียกว่าถีบคนอื่นทิ้งหมดอะประกาศตัวเป็นศัตรูเพราะว่าโดยการขึ้นขึ้นภาษีศุลกากรอะใช่ไหมทุกคนเดือดร้อนยุโรปยุโรปออสเตรเลียออสเตรเลียนี่เดือดร้อนมันหมดทั่วโลกแม้แต่พันธมิตรใกล้ชิดนะครับรวมทั้งญี่ปุ่น
อืม ครับ
เพราะงั้น
อืม
เอ่อกระจายที่จะไปกระชับอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากนะโดยเฉพาะกับยุโรปยุโรปเองก็ชักจะไม่เชื่อใจสหรัฐก็อาจจะหันช่องทางมาติดต่อตรงกับจีนก็ได้ทั้งทั้งที่เดิม
อืม ครับ อืม
ยุโรปก็ก็ไม่เอาจีนนะแต่ตอนนี้ฟอนเดอร์เลเยนเริ่มเริ่มมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าจะเผชิญหน้ากับรัสเซียอาจจะต้องไปจับมือกับจีน
อืม
คือเคยไปจีนแล้วล่ะฟอนเดอร์เลเยนเนี่ยแล้วไปถึงก็ไปขู่ทรัมป์ไอ้ไปขู่สีจิ้นผิงเลย
อืม
ว่าเนี่ยถ้าคุณยังช่วยรัสเซียอยู่นะฉันจะ sanction คุณนะอะไรเงี้ยซึ่งสีโกรธมากในครั้งนั้นขากลับให้กลับไปคนเดียวไม่มีคนไปส่ง
อืม อืม
นะต้องต้องให้สถานทูตทางยุโรปมารับแล้วเอาไปขึ้นเครื่องกลับเองนะครับนั่นคือการการแสดงท่าทีทางการทูตว่าไม่พอใจอย่างยิ่งนะครับคือไม่รู้จักกาลเทศะเพราะงั้นตอนนี้ยุโรปคงต้องปรับท่าทีใหม่การที่ทรัมป์จะไปไปคุยกับทางยุโรปหรือคุยกับประเทศอื่นเนี่ยผมว่าก็คงอาจจะไม่ง่ายนักไม่ง่ายนัก
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าทรัมป์ก็ประสบความสำเร็จบางอย่างเช่นตอนนี้เม็กซิโกก็จะประกาศขึ้นภาษีจีนนะครับสินค้าจีนที่จะทะลักเข้าไปในในเม็กซิโกนะครับในหนึ่งเนี่ยก็เพื่อเอาใจทรัมป์นะครับอีกด้านหนึ่งก็ก็จะได้เป็นมาตรการที่จะเอาไปต่อรองกับทรัมป์ด้วยเพื่อให้ลดภาษีที่ตัวเองโดนครับอันนี้อันนี้อาจจะได้ผลบ้างครับเขาก็อาจจะใช้มาตรเดียวกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ศาลอุทธรณ์ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ตัดสินมาแล้วนะครับว่าไอ้ไอ้ศุลกากรที่ทำสั่งขึ้นเนี่ยนะโดยคำสั่งของประธานาธิบดีเนี่ยมันผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็รอศาลสูงว่าจะเอาไงถ้าศาลสูงบอกว่าไม่ได้เนี่ยก็ไอ้นโยบายนี้ก็ต้องยกเลิกไปโดยปริยายแต่ว่า
อืม ครับ อืม อืม อืม
ทั่วโลกก็คงจะผ่อนผ่อนคลายขึ้นเนาะไม่
ครับ
จะได้ไม่ไม่ไม่อะไรอ่ะไม่ไม่อึดอัดกัดกลุ่มอ่ะต่อนโยบายที่ทำออกมาละวะอาละวาดแต่ขอกลับไปพูดที่จีนนิดนึงการจัดงานทั้งสามสิบเอ็ดและก็วันที่สามเนี่ยมันเป็นประกาศเป็นการแสดงภาพที่ชัดเจนว่าข่าวลือที่ว่าสีถูกถูกยึดอำนาจไม่จริงเพราะสีก็ยังยังมีบทบาทสำคัญแล้วก็เป็นผู้นำของประเทศอยู่เพราะงั้นเขาเพราะงั้นข่าวที่เคยลือลือออกมาก็เท่ากับถูกปฏิเสธโดยเช่นเชิงอ่ะนะว่าว่าไม่จริงครับ
อืม ครับ ครับ อืม